หนักมาก หนักมาก หนักสุดๆค่ะ เขานึกว่าที่เซอร์เบียไม่มีใช่ไหมคะ ตีไปหมดแล้วเนี่ย ข้ามมาเนี่ยน่าจะ 5,000 ได้นะเนี่ย พี่สาวเธอเนี่ย อดตายหรือไงนะ ขนาดปลาร้านะนางส่งปลาร้ามา 10 ขวดค่ะทุกคน อันนี้ก็ ถึงว่าหอมอะไร เยอะ เอามาทีละ 2-3 เม็ด เอามาทำไมคะทีละสองโอ้ยปฏิโทปฏิถัง เดินทางข้าม 4 ประเทศนะคะ มันเลือดค่ะทุกคน สุดท้ายนางไม่ลดราคาให้ดิฉันเลยว่ามันไส้แม่ค้านะคะ ไม่ลดให้เราสักบาทนี่เรายังมารีวิวให้เลยมากเลยค่ะ พล่าทำไมอ้วนอย่างนี้ลูก พัสดุของเรานะคะมาจากเมืองไทยแล้วก็สวีเดน ไปลงที่เยอรมันนะคะ เดี๋ยวเราไปแกะพัสดุของเรากันค่ะ หนักมาก หนักมาก หนักสุดๆค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไป ลุ้นนะคะว่าในพัสดุกล่องนี้นะคะ มันมีอะไรบ้างซึ่ง อุ้มยังไม่ได้ดูแบบจริงๆจังๆนะคะ ที่กล่องมันเปิดมาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไป คุยกันต่อในสวนดีกว่าค่ะทุกคนตรงนี้นะน้องหมาเห่าแรงมากเลยค่ะ แล้วก็ยานอชดูทีวีด้วยเนาะ ไปค่ะ ไปหลังบ้านกันจ้าทุกคนมาค่ะ มาแค่นี้ก็จะได้สมอร์เร่ค่ะ นี่ถึงที่หมายของเราแล้ว เอาหันหน้ามาตรงนี้นิดหนึ่งดีกว่าเนาะ อันนี้ไงฟุตบอลอีโคล่าเนี่ย จัดฉากนิดหนึ่งค่ะทุกคน มาแล้วเหรอหมาตัวเนี้ย นี่ไงฟุตบอลใครเนี่ยฟุตบอลใคร Wo ist dein Ball? ไปไปไปให้พ้นไป ทุกที่ทั่วแดน นี่ ตรงนี้คือที่ที่เราจะมานั่งพักตอนกลางวันนะคะ เวลาอุ้มมานั่งถอนหญ้านะคะ มาอีกแล้วหมาตัวนี้ มันมาอีกแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวโดนกรรไกรสับขาเนี่ยไปไปเก๋เก๋ Was machst du hier? ฮะ ไป Was dein Ball? เก๋เดี๋ยวนิมิดเก๋เก๋ จะได้เปิดคลิปไหมไปไปไปมันมีเปิดคลิปก่อนลูก ไปไปไป นึกละ สวัสดีค่ะทุกคนอุ้มทักทายทุกคนนะคะ จากเซอร์เบียอีกแล้วค่ะ หลังสวนนะคะ ในสวนหลังบ้านของเรานั่นเองนะคะ สวนตรงนี้เป็นสวน ฝั่งตะวันออกนะคะ ด้านนี้นะคะ ขวามือที่อุ้มนั่งอยู่นะ เป็นตะวันออกนะคะ ทุกคน ด้านนี้เลยก็เป็นฝั่งตะวันตกค่ะเนาะ เราจะมานะคะรีวิว พัสดุค่ะทุกคนที่อุ้มเคยสั่งของบางชนิดนะที่ สั่งมาจากประเทศไทยนะคะ ซึ่งเพื่อนของพี่สาวอุ้มเนี่ยอยู่สวีเดนหลายต่อมากๆเลยนะ เขากลับเมืองไทยค่ะ เขาก็หิ้วมานะคะ แล้วพี่สาวอุ้มนะคะ นางอยู่ สวีเดนนะคะ นางก็ส่งต่อมาอีกค่ะ ส่งไปลงที่เยอรมันนะคะ ไปลงที่บ้าน เลขที่ของแฟนเก่าของยานอชนะคะ แล้ว <laughs> หลายต่อค่ะทุกคน พัสดุชิ้นนี้นะคะมีมูลค่ามากกว่ามูลค่าของในนี้นะคะ น่าจะมากกว่าเป็น 20 เท่าค่ะทุกคน เฉพาะค่าส่งนะข้ามมาตั้งแต่ประเทศไทย แล้วก็ไปสวีเดน แล้วก็สวีเดนเยอรมัน แล้วเยอรมันมาเซอร์เบียค่ะ ทุกคนต่อ4ประเทศนะคะ คือเราก็เลยจะมาแกะพัสดุอันนี้ด้วยกันนะ ซึ่ง พี่สาวของอุ้มนะคะ ก็ส่งต่อมาให้ตั้งแต่ 6-7 อาทิตย์ที่แล้วค่ะ แล้วเพื่อนของเรานะคะ เพื่อน คนที่อุ้มไป ช่วยเขาเก็บราสเบอร์รี่นั่นเลยค่ะ เพื่อนคนนั้นนะคะ เขาทำ business นะคะ ทุกคน เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับ การไปซื้อรถมือหนึ่งหรือมือสองที่ประเทศเยอรมันนะคะ รถสภาพดีแล้วก็มาส่งต่อให้ลูกค้าที่เซอร์เบียนะคะ ซึ่งรถเนี่ยมันก็มีหลายราคานะคะ ซึ่งตอนแรกๆนะคะ ตอนที่ เขาเริ่มทำธุรกิจนี้อันใหม่นะคะ เดี๋ยวแอบเล่าให้ฟังเกี่ยวกับความลับของธุรกิจนี้นะคะ คือบางครั้งค่ะทุกคนเขาทำแบบ ได้เงินจริงๆนะคะ แต่มันต้องใช้ความอดทน มันต้องใช้คนที่มีเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ที่แบบกว้างอะค่ะ คือคนที่แบบไม่มีญาติไม่มีเพื่อนไม่มีฝูงอยู่ฝั่งเยอรมันเนี่ยคือทำ business นี้ไม่ได้เลยค่ะทุกคน เพราะว่าทั้งตั้งแต่การเดินทางตั้งแต่เอกสารนะคะ ตั้งแต่ ไปเอารถนะคะ ไปเสียที่Zollamt นะคะ คือมันต้องเอารถเดินเรื่องออกอะค่ะ แล้วก็ต้องรอเอกสารนะคะ แล้วต้องมีการโอนคือ blah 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 คือเยอะแยะตะเปะขายไก่ค่ะทุกคน แต่เพื่อนของเราคนนี้นะคะ นางทำมาแบบนานจนตอนนี้นางคล่องมากๆเลยนะคะ นางก็แบบตอนแรกๆนะจะบอกให้นะคะ นางไปเอารถราคาแบบว่า 6-7 พันยูโร 5,000 ยูโรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนแบบรถแบบแสนสองแสนสามแสนนะคะ ทุกคน แล้วพอแบบ 3-4 ปีที่ผ่านมาเว้ย นางไปเอาปอร์เช่ นางไปเอาอ u ดี้นะคะ คันที่แบบ 20,000 30,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน คือคันแบบเป็นล้าน2ล้าน3ล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วล่าสุดค่ะทุกคน ล่าสุดนะคะ เมื่อคืนจริงๆ อุ้มอยากจะถ่ายรถคันนี้มากเลยนะคะ เป็น Audi เป็น electric นะ เป็นแบบโอ้โห พัสดุชิ้นนี้นะคะ ทุกคน รถนะคะ รถที่มาส่งพัสดุชิ้นนี้นะคะ มูลค่า 70,000 ยูโรค่ะทุกคน 70,000 ยูโรทุกคนก็คูณไปนะคะว่ากี่ล้านนะคะทุกคน มันเป็นรถ electric ที่แบบเขาเพิ่งออกใหม่ของปีนี้ค่ะทุกคน อุ้มก็ไม่รู้นะว่านางเอาไปส่งให้ มาเฟียคนไหนนะคะ นางก็บอกว่า ลูกค้า เขาบอกว่าอยากได้ชิ้นนี้นะคะ นางก็แบบไปเดินเรื่องไปทำทุกอย่างค่ะทุกคนไปเอารถมาให้ลูกค้านะคะ ซึ่งแต่ละครั้งที่เขาไปเนี่ยเขาก็จะแบบบางทีเขาจะคิดมาเลยค่ะว่า เขาไปเนี่ยเขาไปกี่วันแล้ววันหนึ่งอ่ะเขาต้องเสียแบบว่าเสียเวลาไปเท่าไหร่เนาะ แล้วถ้ารถที่แบบราคาแพงหน่อยเนาะมันก็แบบอย่างว่านะแพงหน่อยเขาก็จะตีราคาแพงหน่อยนะคะนิดนึงค่าไปเดินเรื่องต่างๆเนาะส่วนรถที่ถูกๆ ช่วงนี้ นางไม่ค่อยรับแล้วค่ะ เพราะว่าช่วงรถถูกๆเนี่ยลูกค้ามักจะงอแงค่ะ บางทีก็สั่งออเดอร์รถคันนี้ไปพอนางไปเอามานะคะ ก็ไม่ซื้อต่อนางก็มีนะคะ นางตอนที่อุ้มไปนะ ในโกดังนางนะคะ มีรถค้างโกดังอยู่ 6-7 คันนะคะ ซึ่งมันเป็นเงินของเขาที่แบบมันค้างอยู่ในโกดังนะคะ ดังนั้นนางก็เลยแบบว่านางไม่อยากรับซื้อรถให้ลูกหนึ่งเดือนหนึ่งเนี่ยไปบ่อยมากเลยนะคะ ถ้าลูกค้าออเดอร์รถนะคือนางจะไม่ค่อยได้อยู่เซอร์เบียนะคะ ตามตัวย่าค่ะคนนี้ค่ะเนาะ นางก็เลยนะคะ แวะไปเอาสัมภาระของอุ้มมานี่แหละค่ะทุกคนแล้วที่กล่องมันเปิดอย่างนี้นะคะ อีกอันหนึ่งนะคะ อีก อันแรกเลยอุ้มให้ เมียเก่าของยาโนสนะคะ เปิดดูว่ามีของอะไรในนี้ไหมที่แบบนางอยากได้นะคะ อย่างเช่นแบบอะไรก็ได้อะไรเงี้ยถ้านางแบบเห็นแล้วนางแบบพอที่จะใช้ได้ก็ให้นางหยิบเอาไปเลยก็คือจะเป็นอย่างนี้นะคะ อย่างตอนนั้นพี่สาวอุ้มส่งพวกยาหม่องอะไรเงี้ยให้อุ้มก็บอกนางแกะเอาเลย ถ้าเกิดอยากได้ยาหม่องไว้ใช้นางก็เอาไว้แล้วนะยาหม่องกระปุกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นอย่างนี้อุ้มกับเมียเก่ายาโนสที่คือเราเป็นซี้กันนะคะทุกคนเราเป็นเพื่อนกันเนาะ แล้วนะคะ นางก็เปิดนะคะ นางก็บอกว่านางไม่ได้ต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะทีนี้นางก็ปิดไว้เหมือนเดิมค่ะทุกคนเนี่ยค่ะเทปกาวนางใช่ไหมทีนี้พอเพื่อนเราไปเอาเนี่ยค่ะพัสดุอันนี้มานะคะ พอเพื่อนของเรานะคะขับรถข้ามฝั่งจากฮังการีมาเซอร์เบียเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะ สุ่มดูนะคะว่าในรถน่ะมีมูลค่าอะไรบ้างนะคะ มีของอะไรที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ แล้วเขาก็จะตี ราคารวมให้เราแล้วเราก็เสียภาษีไปเท่าไหร่กี่บาทก็ว่าไปนะคะอันนี้เราก็พอเพื่อนมาเราก็ให้ตังค์เพื่อนนะคะ ว่าเพื่อนจ่ายไปเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเรามาแกะพัสดุดีกว่าค่ะทุกคน มาค่ะ มันไม่มีสาระสักเท่าไหร่นะบางคลิปอุ้มก็อยากให้ออกมาดีๆดีๆนะคะ แต่บางคลิปอุ้มก็แบบ แบบไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้วอยากถ่ายแบบเร็วๆจะได้แบบ ลงเร็วๆนะคะ ตัดต่อไม่เยอะแต่ก็อย่างที่บอกนะ ยิ่งมีคนติดตามเยอะนะคะ อุ้มก็อยากให้ทุกคนได้รับสิ่งดีๆนะคะ ได้มีความสุขในการรับชมคลิปเนาะแต่อุ้มขอนะคะขอแบบว่าบางคลิปอุ้มขอแบบเอาแบบขี้เกียจขี้เกียจนะคะ เอาแบบอย่างเงี้ยค่ะ แบบเมาท์มอยอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ดีเหมือนกันนะคะ แบบเหมือนเราได้คุยกันมากขึ้นเนาะ อุ้มรู้แต่ว่านางส่งปลาร้ามาให้นะคะ ซึ่ง ที่สวีเดนอะราคาทุกอย่างมันจะถูกกว่าที่เยอรมันนะคะ ใบมะกรูด อันนี้ให้ คนที่บ้านนะคะ ให้ที่คนที่สุรินทร์นะคะ <laughs> ให้คนที่สุรินทร์ตากนะคะ แล้วก็ส่งมาหลายต่อมาก อ๋อ มีเมล็ดผัก อันนี้พี่สาวอุ้มซื้อให้แน่ๆเลยเนาะ เพราะว่ามันเป็นภาษาสวีเดนนะคะ ก็ทำสวยงามมากเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็ให้คนที่บ้านนะคะ ที่สุรินทร์นะคะ ก็ ถึงว่าหอมอะไรสั่งนานจนลืมเลยค่ะทุกคน มันเป็นใบเตยนะคะ ตากแห้ง อุ้ยเขาทำสวยมากเลยนะคะ นี่ให้น้า ให้คนที่บ้านนะคะทำส่งมาให้นะคะ ขอบคุณนะคะ ได้ราวของแล้วค่ะ <laughs> กว่าจะมาถึง อุ้ยเขาทำดีมากๆเลยนะคะเนี่ย แหมรู้จักทำนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เผื่อแบบเราต้มน้ำชานะคะ หรือเราทำขนมอะไรเงี้ยเราก็ใส่ได้นะคะ เฮ้ยเลิศค่ะเลิศ ต่อมาค่ะ ห่อให้เป็นอย่างดี อันนี้น่าจะเป็นพี่สาวอุ้มเป็นคนห่อให้นะคะ นี่คือเมล็ดผักนะที่อุ้มสั่งให้คนที่บ้านส่งมาให้นะคะ ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะคะ ทุกคนมะละกอค่ะ <laughs> ผักชี โอ้ยผักชีมีเยอะแยะเลยคุณจะส่งมาทำไม บวบหอมค่ะ มะละกอ อันนี้น้องชายเอามาจากซื้อมาจากขอนแก่นให้นะคะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะ มีเป็นเรียกอะไรนะ ถั่วพู ถั่วฝักยาวลายเสือ เดี๋ยวปีหน้านะคะ เราจะมาจัดกันค่ะ กระเพรา <laughs> หนึ่งซอง เยอะ แล้วก็มีอะไรเนี่ยมีที่ขูดมะพร้าว ที่ขูดมะพร้าว2 อันค่ะ นอกนั้นก็จะเป็น เมล็ดพวกบวบพวกมะเขือนะคะ อันนี้น่าจะเป็นคุณพ่อนะคะ ส่งมาให้นะคะ คุณพ่อเดียนนะคะ โอ้ยเม็ดขึ้นราแล้วค่ะคุณ นี่ค่ะ เม็ดอะไรก็ไม่รู้จ้ะทุกคนค่ะ มันขึ้นราแล้ว เขาตากมาไม่ดีด้วยแล้วมันอยู่นานแล้วค่ะ มันก็อยู่ในถุงพลาสติกด้วยนะ เม็ดอีหยังวะ เย้ยมาอะไรนี่ มะละกอหรือ น่าจะเป็นมะละกอเม็ดมาจากที่บ้านแน่ๆเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ทุกคนว่ามันเน่าหรือยังนะอ่ะเดี๋ยวก่อน อะไรของเม็ดอะไรของเขานี่ โอ้ยมีมะระขี้นกอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน เยอะเอามาทีละ 2-3 เม็ดเอามาทำไมคะทีละ 2-3 เม็ดเนี่ยคุณต้องขนมาเยอะๆ โอ้ย อันนี้เป็นถั่วแบบ ที่เหมือนที่บ้านนอกอะค่ะทุกคนอุ้มไม่รู้ว่าทุกคนเคยกินไหมนะคะ มันจะเป็นคล้ายๆกับ ถั่วลันเตาอะค่ะ แต่ว่ามันจะยาวๆนะคะ แล้วเวลาเราหักออกมามันจะแบบเต็มๆแบบ ฉ่ำๆอะค่ะ เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยนะคะ ว่าจะขึ้นไหม อันนี้อะไรเนี่ย ฮะ อีหยังวะ น่าจะเป็นพวกกวางตุ้งอะไรอย่างนี้เหรอ นี่ค่ะ ของที่คุณพ่อนะคะ กับน้านะคะ ส่งมาให้นะคะ หลายต่อมาก อันนี้เก็บก่อนเดี๋ยวอุ้มจะมาเก็บสัมภาระทีหลังนะคะ เดี๋ยวรีบ เปิดรีบจบคลิปนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาว ไม่อยากรบกวนเวลาของทุกคนนานค่ะ โอ้ยปฏิโทปฏิถัง สั่งไว้จนลืม เม็ดคะน้าค่ะ คะน้าเขาเรียกว่าเป็นคะน้าอะไรนะคะ ทุกคนที่ว่ามันจะมียอดอวบๆอะค่ะเขาเรียกคะน้าอะไรนะคะ ใครพี่ๆคนไหนทราบนะคะ อุ้มลืมค่ะ อุ้มสั่งแล้วลืมเองนะคะ พี่ๆเขียนบอกอุ้มด้วยนะคะ ว่ามันชื่อว่าอะไรอุ้มลืมค่ะ คะน้าฮ่องเต้หรือเปล่าคะคะน้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ปาติโทปฏิถัง นี่เอามาขายต่อได้เลยเด้อนี่ เนี่ยเอามาขายต่อได้เลยค่ะขายก็ขายค่ะ <laughs> ทุกคนค่ะ โอ้ยเย้ยเย้ยเย้ยคลิปนี้เมาท์มอยนะคะ อย่าว่ากันเด้อ ยาวนิดนึงก็เหมือนกับเป็นคลิปไลฟ์สดไปเลยแล้วกันเนาะ ทุกคนค่ะ มันอยู่นานค่ะ <laughs> อันนี้คืออะไร ทุกคนค่ะ มันหัวช้างหรืออะไรคะ มันเลือดค่ะ ทุกคน บ้านอุ้มเขาเรียกมันเลือดนะคะ พี่ๆดูด้วยนะคะว่าบ้านพี่ๆเรียกอะไรนะคะ นี่ อันนี้อุ้มให้พ่อเก็บให้นะคะ ไอ้ทุกคนค่ะ <laughs> อยู่เดินทางข้าม4ประเทศนะคะ มันเลือดค่ะ ทุกคนออกแล้วค่ะ ออกรากออกมาแล้วนะคะ มาตั้งแต่ไทย ไทย สวีเดน สวีเดน เยอรมัน เยอรมัน เซอร์เบียนะคะ <laughs> วันนี้ เยอะพระเจ้าจอ แต่ดีนะที่เขาผ่านมาได้นะ แต่แบบหลายต่อมากเลยนะคะ คุณ ก่อน สุดท้ายนะคะ ครอบครัวเราเวลาเราสั่งอะไรไปนะคะ เขาก็จะทำให้นะคะ ถึงบางทีแบบ เราแบบมีแบบเฮ้ยอะไรเนี่ยพึ่งพาไม่ได้เลย แต่สุดท้ายครอบครัวเรานะคะแหละ จะเป็นคนที่แบบ ที่เราพึ่งได้ที่สุดแล้วค่ะทุกคน ถ้ามีเพื่อนก็น้อยนะคะ ที่เขาจะแบบช่วยเหลือจากเราจากใจจริง ๆนะคะ อุ้มโชคดีที่แบบมีเพื่อนไม่เยอะนะคะ ที่เมืองไทยอุ้มมีเพื่อนไม่เยอะมีสมัยเรียนรามนะคะ มีสมัยเรียนมัธยมนะคะ ส่วนสมัยที่เรียนด้วยกันมาประถมเนี่ยก็ไม่ค่อยสนิทกันแล้วนะคะ มีคุยๆกันผ่านๆนะ แต่เพื่อนที่สนิทที่แบบว่าคุยกันทุกเรื่องนะคะ ทุกคนตั้งแต่เรื่องเริ่มทำ YouTube แล้วก็เรื่องทุกอย่างเลยนะคะ ก็มีจริงๆมีแค่อยู่2คนนะคะ ที่แบบคุยความลับกันอะไรเงี้ยนะคะต่อมามันคืออะไรเราเห็นแล้วว่าสวีเดนเนี่ย <laughs> สวีเดนพี่สาวอุ้มมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ มันจะมีความเป็นพี่สาวสูง มันจะมีความเป็นแบบเป็นห่วงน้องสูงมากๆเลยนะ ทั้งอุ้มนะคะ แล้วก็น้องชายคือมีอะไรนะเห็นอะไรที่ลดราคาแล้วแบบดีๆนางก็จะซื้ออันนี้ก็อะไรเนี่ยส่งมาก็ไม่ได้บอกนะว่าอันส่งมาให้บอกแต่ว่าส่งปลาร้ามาให้กับเมล็ดผักนะคะ <laughs> สวบ่นพวกมึงส่งอะไรกันมาอีกแล้วสวบ่นพวกมึงส่งอะไรกัน บอกฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันเห็นแต่แวบๆปาติโท แก้วจากสวีเดนค่ะถ้วยกินกาแฟจากสวีเดนคุณค่ะ นี่อะไรของเขานี่ โอ้ยหนอ เขานึกว่าที่เซอร์เบียไม่มีใช่ไหมคะทุกคน พี่สาวของเรานะคะส่งทุกสิ่งอย่างเฉพาะค่าส่งเนี่ยน่าจะตีไปหมดแล้วเนี่ยค่ามาเนี่ยน่าจะ 5,000 ได้นะเนี่ย อ้าวหมาคนล่ามาอีกแล้วเหรอคะ นี่เห็นไหมคะนางจะเป็นคนอย่างนี้ นางบอกว่าหน้าอมดำมึงไม่ได้ใช้ครีมกันแดดใช่ไหมนางก็จะซื้อส่งมาบริจาคนะคะ อะไรอีกแล้ว กลัวน้องไม่สวยเอาโฆษณาให้เลยโฆษณาให้เลยนะคะ ว่าใช้ยี่ห้ออะไรอยู่เห็นไหมมาคลิปนี้อย่างน้อยก็รู้ความลับของเราแล้วนะคนละ รู้ความลับของแม่อีโคล่าแล้วคลิปนี้คุยบ้าบออยู่คนเดียวนะคะทุกคนขออภัยค่ะดีใจกับของฝาก อันนี้มันคืออะไรนี่ อ๋อน่าจะเป็น เฮ้ พวก ครีมกันแดดนะคะยี่ห้อนี้นะคะ โอเค อันนี้ส่งมาจากสวีเดนโดยตรง อันนี้ก็ ครีมกันแดดอีกแล้วค่ะไม่ต้องซื้อแล้วนะคะ ใช่ไหมโคล่าดูซิป้าแอมให้อะไรมาเนี่ย นอกนี้ก็จะมีแบบ <laughs> ก็จะเป็นเนี่ยค่ะเป็นพวกครีมทามือ นางบอกว่าเวลาลดราคาเขาลดแบบเยอะแบบซื้อหนึ่งแบบซื้อสองแถมหนึ่งอะไรเงี้ยนะนางก็แบบว่า ซื้อมาให้เรานะคะนี่ค่ะยี่ห้อนี้ค่ะ นี่ค่ะเวลาลดราคาเห็นไหมคะจาก120เหลือ83อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มีลิปสติกด้วย อ่ะ ลิปสติกมาจากประเทศไทยนะคะไทยแลนด์โอเค ลุงรัศมีอะไรอีกเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูสมบัติชิ้นต่อไปให้ ปลาร้า ปลาร้านะคะ คนล่ากินปลาร้าไม่เป็นยานอสบอกว่าพี่สาวเธอเนี่ย <laughs> เขากลัวว่าเธอจะอดตายหรือไงนะขนาดปลาร้าหนักมากเลยนะคะทุกคนเขาส่งมากี่ขวดเนี่ย เขาส่งมา5 6 7 8นางส่งปลาร้ามา10 ขวดค่ะทุกคน <laughs> นางส่งปลาร้ามา10 ขวด มันจะเวอร์เกินไปแล้วนะเนี่ย กลัวน้องอดตายจริงๆเว้ยเฮ้ย นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นปลาร้าอีกห่ออย่างดี นี่ค่ะ เป็นพี่สาวแห่งชาตินะคะ พี่สาวเราปลาร้า10 ขวด ต่อมาเทมดาดาเดมเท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 ม อันนี้จำได้ดีเลยค่ะทุกคน เพราะอุ้ม อยากจะโชว์มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะมารีวิวให้เลยนะคะ คลิปนี้รีวิวให้เลย ขอบอกว่าเราบอกแม่ค้า ว่าเราเนี่ย ทำ มีช่อง <laughs> มีช่องเป็นของตัวเอง และเรามี FC ไม่เยอะหรอกค่ะ มีแบบหมื่นสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราจะซื้อผ้ากันเปื้อนนะคะ ไปใส่เวลาเราถ่ายคลิป ว่าอย่างนี้นะคะ เราซื้อนะคะทุกคนตั้ง8อันนะคะถ้าจำไม่ผิดนะ8อัน 7-8 อันนะคะ นางไม่ลดให้ดิฉันสักบาทเลยค่ะ ดิฉันนะคะกะไว้ว่าถ้านางลดให้นะ แบบจะรีวิวนะคะ จะบอกชื่อร้านให้หมดเลยอะไรอย่างนี้นะคะ สุดท้ายนางไม่ลดราคาให้ดิฉันเลยค่ะ แล้วดิฉันนะคะ ก็สู้ให้พี่คนไทยนะคะ หอบหิ้วมาจากไทยแลนด์แล้วก็ไปสวีเดนนะคะ แล้วก็สวีเดนมานี่นะคะ เขาไม่ได้แบบ อะไรเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ นี่เลย นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่ต่อไปในอนาคตนะคะ เราก็จะใส่ผ้ากันเปื้อนนี้นะคะ ในการ ถ่ายคลิปต่างๆเลยนะคะทำอาหารถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ย น่ารักมากเลยนะคะ นี่ มีรูปช้างน้อยนะคะ มีแบบหลากหลายดีไซน์ นี่ นี่ค่ะ เราจะเอามาแจกเพื่อนด้วยแหละค่ะ จริงๆแล้วอะ เดี๋ยวจะเอาไป ฝากแม่นะคะ แม่ของเพื่อน สักลายหนึ่งเนาะโอ้ยอันนี้น่ารักนะคะ ต่อไปเราก็จะแบบเดี๋ยวถอดก่อนนิดนึงนะ คนละใส่หมวกให้มามีหน่อย เออ ค่ะทุกคน เฮ้ยน่ารักได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่นะคะเนี่ยต่อไปนะคะ เราก็จะใส่อย่างนี้ในการถ่ายคลิปค่ะน่ารักอยู่เด้อ อันนี้ก็จะออกแบบว่าเป็นกระเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ นิดนึงนิดนึง เป็นแบบว่าชาวเขาอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนะคะ ขนาดว่ามันไส้แม่ค้านะคะ ไม่ลดให้เราสักบาทนะคะ นี่เรายังมารีวิวให้เลยนะคะ นี่ค่ะ นางบอกว่าลดไม่ได้ค่ะพี่ราคานี้แล้วนะคะ เราก็แบบ เอออะ ไม่เป็นไรถ้าคุณไม่อยากลดให้ดิฉันนะคะ โอเคค่ะ เฮ้ยลายน่ารักได้อยู่เด้อส่วนคุณภาพนะคะ ส่วนการเย็บดูไปแล้วก็เกี่ยวกับการเย็บนะคะ มันก็ไม่ได้แบบ อะไรมากมายนะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ เอ้ยงามสีนี้สวยเหมาะกับเราเลย สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยว อุ้มขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยว อุ้มก็จะเอาสมบัติอุ้มเข้าไปในนี้นะคะ แล้วก็ขนกลับบ้านคืนเนาะที่อุ้มไม่ได้อัดคลิปตรงนั้นนะคะ เพราะว่า ยานอสดูทีวีเสียงดังนะคะ แล้วอุ้มไม่อยากอัดคลิปในบ้านนะคะ มันมืดนะคะ แล้วมันก็ออกมาไม่ค่อยสวยด้วยสู้มานั่งตรงนี้ดีกว่าชิลๆแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เสร็จนะอุ้มก็จะถอนหญ้าค่ะ เพราะว่ามันมีหญ้าอยู่ชนิดหนึ่งนะที่ รัฐบาลนะคะเขา ประกาศลงหนังสือพิมพ์นะคะว่าถ้าบ้านใครมีเยอะน่ะให้ถอนออกเพราะว่ามันเป็นต้นเหตุ <laughs> เพราะว่ามันเป็นต้นเหตุของการเกิด allergy ที่รุนแรงนะคะ บางคนคือแบบแค่เดินผ่านนะคะ สมมุติว่าบ้านเรามีเยอะ แค่เขาเดินผ่านแบบ ทางเดินอย่างเงี้ย แล้วไอ้ต้นเนี้ยมันเยอะใช่ไหมในสวนเราเนี่ยคือมันจะแพร่กระจายนะคะ เกสรของมันอ่ะ คนนั้นนะคะก็จะผื่นขึ้นนะคะ หายใจไม่ออกถ้าคนที่แบบอยู่ในอาการที่รุนแรงก็คือแบบ ช็อกเลยค่ะทุกคนก็คือแบบ <laughs> ช็อกเลยนะคะ คือเรามีคนรู้จักนะที่เขาบอกว่าถ้าเขาแค่แบบเห็นต้นนี้นะคะเขาฉี่ราดแล้วค่ะทุกคนก็ว่าอย่างนี้นะคะ ดังนั้นเดี๋ยวอุ้มเก็บสัมภาระลงรถเข็นอุ้มก่อนนะ แล้วเดี๋ยวอุ้มก็จะถอนหญ้านะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะ คลิปยาวไม่ได้มีสาระอะไรเลยนะคะ แต่อยากแบ่งปันค่ะทุกคนอุ้มดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ของมาจากประเทศไทยนะคะ มาถึงสักทีหนึ่งนะคะ น่าจะเป็น 3 เดือนแล้วนะคะ <laughs> ค้างในสวีเดนนะคะ แล้วมาค้างที่เยอรมันแล้วก็เพิ่งมาถึงเราเมื่อคืนเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะคะสำหรับพี่ๆที่เข้ามาใหม่หรือบางคนที่แบบเข้ามาแล้วนะคะ ไม่ค่อยได้คอมเมนต์ก็ถ้า มีโอกาสก็กดหัวใจก็ยังดีค่ะอุ้มจะได้ทราบนะคะ ว่าเนี่ยนะคุณพี่คนนี้เขายังติดตามอยู่นะคะ ถ้าแบบไม่รบกวนจนเกินไปเนาะจะได้ไม่ลืมกันค่ะสำหรับวันนี้อุ้มกับ โคล่าหมา <laughs> อดีตหมาอวกาศอยู่ตรงนี้นะคะ โคล่าอ้วนมากเลยค่ะทุกคนอ้วนมากๆนะคะ คือนางกินทุกอย่างค่ะ ช่วงนี้กินทุกอย่างที่ขวางหน้านะคะไหนพอพูดถึงแล้วก็กระดิกหางเชียวนะโคล่ามานี่ก่อนลูกมานี่มานี่ นี่เห็นไหมเห็นไหมโคล่าหมาสั่งได้นี่ไงค่ะทุกคนโอเคค่ะสำหรับวันนี้ <laughs> อ้วนมากเลยนะโคล่าอ้วนมากเลยค่ะ โคล่าทำไมอ้วนอย่างนี้ลูก ทำไมอ้วนอย่างนี้ <laughs> โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆจ้าเดี๋ยวมาเจอกันในโอกาสต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ